ดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้พี่ยามอยู่กับเจ๊จุ๋ม
พี่ยามสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ เจ๊วันนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่องของโครงการที่เจ๊ไปร่วม
ค่ะ
โครงการนวัตกรรมการบริหารจัดการข้อมูลเพื่อ การผลิตแล้วก็การตลาด
ค่ะ
ทุเรียนพรีเมียม
ค่ะ
ซึ่งของเจ๊นี่ก็จะนำเสนอในเรื่องของ การตัดแต่งกิ่งคุมทรงพุ่ม
ค่ะ ค่ะ
ทำไมทุเรียนถึงจำเป็นจะต้องให้ความสำคัญในเรื่องการตัดแต่งกิ่งทรงพุ่มเจ๊
คือทุเรียนเนี่ยเราทำในเชิงพาณิชย์เนาะพี่ยามเพราะฉะนั้นในเรื่องของการจัดการควบคุมทรงพุ่มเนี่ยประเด็นหลักเลยก็คือเพื่อให้เราบริหารจัดการได้ง่ายแล้วก็ในการตัดแต่งกิ่งเนี่ยประเด็นหลักสำคัญเลยก็คือ เราต้องกำหนดตำแหน่งของกิ่งที่จะเอาไว้รองรับผลผลิตเพราะว่ามันอยู่ใต้ท้องกิ่งเนาะ
ครับ ครับเจ๊
มันไม่ได้เหมือนเงาะที่มันอยู่ปลายกิ่งใช่ไหมพี่ยามเพราะนั้นเราจะต้อง
ครับ
fix เลยในเรื่องของการตัดแต่งกิ่งและในการตัดแต่งกิ่งเนี่ยก็คือไม่ใช่ว่าฉันจะเอาลูกปีหน้าปีนี้ปี4แล้วปีที่5ฉันจะเอาลูกปีหน้าแล้วมาค่อยตัดแต่งปีที่4ไม่ใช่ เพราะว่าเราจะไม่ได้กิ่งหลักที่มันตรงสเปคเราพี่ยาม
ครับ
แล้วตำแหน่งกิ่งเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ตามหลักการจัดการที่ดีเพราะฉะนั้นทุเรียนที่ลงปลูกไปเรียบร้อยแล้วปุ๊บเนี่ยพี่ยามต้นสูงประมาณสักเนี่ยประมาณสักเมตรคือหนูก็เริ่มกำหนดกิ่งชั้นแรกแล้วนะแล้วเราก็ตัดแต่งไปเลยทุเรียนเนี่ยค่ะยิ่งตัดแต่ง
ครับ
มันจะยิ่งแตกการเจริญเติบโตมันจะยิ่งค่อนข้างดี
เดี๋ยวเราลองเดินไปดูสักหน่อย
ใช่ค่ะ
ต้นนี้เป็นไงเจ๊
สวยค่ะอันนี้คือโดยปกติการไว้กิ่งล่างเนี่ยปกติหนูจะเอาไว้ห่างจากพื้นดินเนี่ยขึ้นมาประมาณ70เซนก็คือจะเป็นกิ่งแรกเพื่อให้การโฟลว์ของอากาศการได้แดด360องศาของต้นหนึ่ง
ครับ ครับ
แล้วก็ในเรื่องของการหว่านปุ๋ยเราไม่ต้องเดินไปเดินไปก็ชนพุ่มเดินไปก็ชนกิ่งเนาะ
ตัดหญ้าเลยเจ๊ตัดหญ้าด้วย
ในการตัดหญ้าใช่ค่ะในการตัดหญ้าก็คือค่อนข้างโอเคเพราะว่าชั้นกิ่งเนี่ยคือมันขึ้นไปประมาณ70เซน70-80เซน
ครับ ครับ
เพราะว่าถ้าว่าเราเอากิ่งชั้นแรกเนี่ยไว้ต่ำปุ๊บเนี่ยการระบายอากาศการที่โคนต้นจะได้รับแสงก็คือช่วยในเรื่องของลดการเกิดโรคเนาะถ้าสมมติว่าเป็นพื้นที่ที่มีความชื้นสูงๆอะค่ะพี่ยามอันนี้คือมันช่วยได้แล้วก็เรื่องการตัดหญ้าเรื่องการใส่ปุ๋ยแล้วมันจะค่อนข้างทำได้สะดวกค่ะ
ครับ ครับ ครับ
อันนี้คือจะโดยหลักการว่าทำไมเราต้องมีการตัดแต่งกิ่งตั้งแต่ยังเล็กเพื่อกำหนดกิ่ง
ดูต้นนี้นี่ดูเขาตัดถ้าเรามาดูรอยเนี่ยอันนี้เขาเพิ่งตัดนะเจ๊เขาเพิ่งตัดไป
ค่ะ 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 ค่ะใช่ค่ะ ใช่
แล้วก็ถ้าเกิดเราดูทั้งต้นเนี่ย
ค่ะ
เจ๊ดูดิจำนวนกิ่งเจ๊ว่าเขาตัดไปเยอะไหม
ค่ะ โอ้
เดี๋ยวให้เจ๊วิจารณ์การตัดติแต่งกิ่งอันนี้หน่อยว่าเป็นไงบ้างเจ๊นี่เดี๋ยวให้เจ๊อธิบายหน่อยครับว่าอันนี้เจ๊ชอบหรือไม่ชอบแบบเนี้ย
ค่ะ อันนี้โอเคเลยเพราะด้วยกิ่งชั้นล่างที่มันจะสูงจากพื้นเนี่ยประมาณ70เซนแล้วก็ในส่วนของการวนกิ่งปุ๊บเนี่ย
ครับ
เวลาเราตัดแต่งกิ่งเนี่ยถ้าเรามอง top view ลงมาค่ะพี่ยามมันจะคล้ายๆกับซี่กงจักรคือกิ่งเนี่ยมันจะสับหว่างกันทั้งหมดมันจะไม่มีกิ่งที่เขาเรียกว่าเป็นกิ่งซ้อนนะคะเพราะกิ่งซ้อนเนี่ยก็คือมันเป็นกิ่งที่มันไม่โอเคมันต้องตัดกิ่งใดกิ่งหนึ่งออกเพราะว่ากิ่งซ้อนปุ๊บเนี่ย
ครับ
การที่กิ่งใดกิ่งหนึ่งมันจะไม่ได้รับแสงแล้วมันจะส่งผลให้การทิ้งกิ่งมันจะเกิดขึ้นแล้วก็ในการตัดแต่งกิ่งอะค่ะเราก็เวียนชั้นกิ่งขึ้นไปเรื่อยๆเนาะห่างกันสักศอกนึง ก็เอาไว้กิ่งนึงห่างกันสักศอกนึงก็เอาไว้กิ่งนึงและประเด็นหลักของการตัดแต่งกิ่งเนี่ยกิ่งที่เกิดก่อนเขาเนี่ยมันควรจะต้องโตกว่าเขากิ่งที่เกิดก่อนเขาเนี่ยมันควรจะต้องโตกว่าเขาแล้วก็ไล่ชั้นกิ่งขึ้นไปเรื่อยๆอันนี้ถือว่าข้อแข็งนะคะพี่ยามเนี่ย
ครับ
โดยปกติแล้วเนี่ยคือถ้าสมมติว่าเรามีการตัดแต่งกิ่งตั้งแต่เล็กกับพี่ยามมันจะทำให้ทรงต้นเนี่ยมีการขยายแล้วก็กิ่งมีการขยายเพราะนั้นคือกิ่งมันจะค่อนข้างแข็งคล้ายๆมันจะไม่แบบอ่อนนิ่มแบบโค้งง่ายเนี่ยกิ่งค่อนข้างแข็งเนี่ย โอเคเลยค่ะกิ่งซ้อนก็แทบไม่มีเลยค่ะพี่ยามเพราะว่าเดี๋ยวเวลาที่เราปล่อยลูกแล้วปุ๊บเนี่ยขั้วหนึ่งเนาะกว่าลูกจะยาวมันก็จะไม่ชนกับกิ่งล่างในการที่เราจะดูว่าในแต่ละชั้นกิ่งมันควรห่างเท่าไหร่ซึ่งในการแต่งกิ่งวนไปปุ๊บเนี่ยเราก็มองให้กิ่งมันสับหว่างกันแล้วก็กิ่งล่างกับกิ่งบนเนี่ยก็คือประมาณ50เซนโดยเฉลี่ยถ้ามันมีกิ่งเพื่อเวลาที่มันมีลูกอยู่กิ่งบนแล้วปุ๊บเนี่ย ลูกมันจะได้แบบไม่มาทิ่มอยู่ที่กิ่งล่างอันนี้ค่อนข้างโอเคเลยพี่ยาม ใช้ได้เลยกิ่งค่อนข้างโตค่ะ
ครับ
กิ่งค่อนข้างโต
เจ๊คนนี้คำถามที่พี่ยามสนใจคือจะเกิดอะไรขึ้นถ้าเราไม่ตัดแต่งกิ่งทรงพุ่มอะไรคือปัญหา
ถ้าเราไม่มีการตัดแต่งกิ่งปัญหาหลักเลยคือเราจะเจอความไม่เสมอของกิ่งในทรงพุ่มแล้วเดี๋ยวต่อไปปุ๊บเนี่ยความไม่เสมอของกิ่งในทรงพุ่มปุ๊บเนี่ยกิ่งไหนที่มันเล็กปุ๊บอะค่ะมันจะอันตรธานตัวเองไปคือเดี๋ยวถึงเวลาปุ๊บเนี่ยมันก็จะทิ้งกิ่งเพราะด้วยความที่ว่าแรงดึงอะค่ะพี่ยาม
ใช่ ครับ
แรงดึงของกิ่งใหญ่ที่มันมีความเสมอกันกับกิ่งที่มันเล็กกว่าเขาเนี่ยเรียวๆกว่าเขาเนี่ยคือมันแพ้โดยปริยายเลยค่ะเพียงแต่ว่าถ้ามุดเราไม่ตัดออกต้นก็ยังต้องเฉลี่ยเลี้ยงอยู่ ยังต้องเฉลี่ยเลี้ยงอยู่แต่กิ่งเนี่ยมันก็ไม่ได้แบบว่าขยายขนาดไปทันกับกิ่งที่มันได้ขนาดปกติอะค่ะเพราะนั้นคือแล้วเราจะปล่อยให้กิ่งเหล่านั้นมันมาแบ่งอาหารไปทำไมใช่ไหมคะตัดแต่งกิ่งออกซะเพื่อให้อาหารที่จะไปเลี้ยงกิ่งเล็กๆเนี่ยให้มันมาเลี้ยงกิ่งใหญ่ให้กิ่งใหญ่มีการขยายขนาดเพราะว่า
ครับ
ทุเรียนมันไว้ลูกที่ใต้ท้องกิ่งเพราะนั้นก่อนที่จะมีลูกปีแรกปุ๊บเนี่ยถ้าสมมติเรามีการตัดแต่งกิ่งไปเรื่อยๆปุ๊บเนี่ยความใหญ่ของกิ่งเนี่ยมันจะค่อนข้างโตแล้วก็ในการรองรับน้ำหนักผลเนี่ยมันจะค่อนข้างดีโดยปกติที่เราจะคุยกันก็คือว่ากิ่ง1นิ้วเนี่ยเส้นผ่าศูนย์กลาง1นิ้วเนี่ยเบ็ดเสร็จสุดท้ายในการแต่งลูกอะค่ะเราจะเอาไว้1ลูกบวกได้1มันก็ต้องเป็นกิ่งประมาณ1นิ้วขึ้นไปประมาณนี้ใช่ไหมคะ
ครับ
กิ่งยิ่งโตอะในการรองรับผลผลิตเนี่ยหนูมองว่ามันก็ยิ่งเพิ่มขึ้นตามขนาดของกิ่งอันนี้โดยพื้นฐานของการไว้ผลแต่ถามว่าเราจะไว้ผลเยอะกว่านั้นได้ไหมเยอะได้แต่เราก็ต้องรับได้ว่าหลังจากที่เราตัดลูกหมดแล้วช่วงเราฟื้นต้นน่ะมันอาจจะฟื้นไม่ขึ้นก็ได้นะเพราะว่าเราแบกหนักเกินไป
ครับ ครับ
อีกประเด็นหนึ่งคือเวลาที่มันออกลูกแล้วเนี่ยมันจะจัดการยากมากเพราะเหมือนกิ่งมันถี่ยิบอะค่ะแล้วลูกก็แขวนห้อยตรงเตงแล้วเวลาที่เราขึ้นไปโยงเราจะเอี้ยวตัวยังไงเพื่อให้รอดระหว่างกิ่งแล้วก็มีลูกด้วยให้รอดระหว่างกิ่งเพื่อที่เราจะขึ้นไปโยงลูกได้
อา ครับ
เพราะในเรื่องของการบริหารจัดการเรื่องการโยงลูกปุ๊บเนี่ยมันก็ค่อนข้างจะลำบากทุเรียนยิ่งโตหนามก็ยิ่งแหลมใช่ไหมคะมันก็จะเป็นลักษณะนี้ค่ะก็โดยหลักๆเนี่ยจะประมาณ2ข้อที่ถ้าเราไม่ตัดแต่งกิ่งแล้วมันจะเกิดปัญหาอะไรตามมา
ครับ ครับ
และ
แล้วถ้าเกิดในมุมของการผลิตทุเรียนพรีเมียมอย่างเจ๊จะทำทรง
ค่ะ
AB ทั้งต้นเนี่ยการตัดแต่งกิ่งมีส่วนทำให้เราได้ทรงแบบนั้นไหม
ถ้าสมมุติว่าหนูมองว่าในการที่เราจะได้ไซส์ AB ในการส่งออกหรือการทำทุเรียนคุณภาพเนี่ยเราจะไม่ได้มองแค่ว่าเราได้ดอกได้ลูกแต่เราต้องมองถึงโครงสร้างต้นที่แข็งแรงที่มีความแข็งแรงที่มีความสมบูรณ์ใช่ไหมคะ
ครับ อืมครับ
มันต้องไล่มาตั้งแต่เรื่องการเตรียมต้นเรื่องการเตรียมความพร้อมของใบ step หนึ่งเลย2ก็คือในเรื่องของการสะสมอาหารให้ได้ดอกต้องได้ดอกมาก่อนนะมันถึงจะทำไซส์ AB ได้ใช่ไหมคะพี่ยาม
อ่าครับ
แล้วในการทำให้ออกดอกปุ๊บเนี่ยถ้าเรามีการสะสมอาหารมาดีเตรียมความพร้อมของต้นมาดีสมบูรณ์ดีปุ๊บเนี่ยยิ่งการกระจายตัวของดอกมันได้ทั้งต้นเนี่ยยิ่ง perfect เพราะว่ามันเฉลี่ยกันแล้วทั้งต้นใช่ไหมคะแล้วก็ทำให้มันติดดีๆใช่ไหมคะติดดีๆทรงสวยๆนั่นคือเป็น
ครับ
basic พื้นฐานว่าด้วยเรื่องที่เราจะได้ไซส์ AB
อืมครับ
ค่ะก็ต้องไล่มาตั้งแต่เนี่ยโครงสร้างต้นแข็งแรง มีความสมบูรณ์
ครับ
แล้วมันก็จะได้ไป step ต่อไปมันเรียกว่ามันเป็นเหตุการณ์ต่อเนื่องถ้าต้นเราไม่มีความพร้อมต้นเราไม่มีความสมบูรณ์พี่ยามฐานใบบางเนาะต้นไม่มีความสมบูรณ์ต้นเป็นโรคเนี่ยพวกเนี้ยมันก็จะเป็นเหตุการณ์ต่อเนื่องในเรื่องของการไปออกดอกมันก็จะออกดอกไม่ค่อยโอเคถ้าเทียบกับต้นที่มันมีความแข็งแรงสมบูรณ์โดยปกติอันนี้มันคือมันเป็นเหตุการณ์ต่อเนื่องเพราะฉะนั้นถ้าเราจะกัดกระดุมเม็ดแรกคือเราต้องกัดตั้งแต่ในเรื่องของต้นโครงสร้างต้นตั้งแต่เริ่มปลูกมาเนี่ยเน้นย้ำในเรื่องของการตัดแต่งกิ่งเป็นหลักเนี่ยคือหนูพยายามเน้นย้ำเพราะโดยปกติของที่แปลงเนี่ย 2-3 แปลงที่เกิดขึ้นมาตลอดเนี่ยคือหนูก็จะเน้นในเรื่องของการตัดแต่งกิ่งตลอด
เจ๊
ค่ะ
เดี๋ยวเราไปดูต้นนี้กันหน่อยดีกว่า
ค่ะ ค่ะ
อันนี้จะให้เจ๊บอกว่าถ้าเกิดไม่มีการตัดแต่งกิ่งเนี่ยตอนนี้ต้นมันจะสภาพเป็นยังไงต้นเนี้ยนี่ต้นนี้
ต้นนี้ใช่ไหมคะ
เจ๊บอกว่าถ้าเกิดว่าสวนไหนที่ไม่มีการตัดแต่งกิ่งอ่ะตอนนี้สภาพต้นมันควรจะเป็นยังไง
คือตอนนี้เนี่ยกิ่งอาจจะโปะพื้นปลายกิ่งอาจจะห้อยลงคุมโคนเนาะแล้วก็กิ่งข้างในเนี่ยคือมันจะถี่ยิบเลยค่ะพี่ยาวชั้นกิ่งมันจะค่อนข้างถี่แล้วก็ตัวภายในกิ่งปุ๊บเนี่ยคือกิ่งมันจะไม่เสมอภายในทรงพุ่มอันเนี้ยมันมีการตัดแต่งมาแล้วใช่ไหมคะเห็นไหมพี่
ครับ ครับ ใช่
ก็คือเนี่ยกิ่งเขาเริ่มไล่ไซส์แล้วกิ่งที่เกิดก่อนเขาคืออย่างที่หนูบอกกิ่งที่เกิดก่อนเขามันควรจะต้องโตกว่าเขาโดยหลักการใช่ไหมคะเนี่ยแล้วก็กิ่งที่ขึ้นไปอีกปุ๊บเนี่ยไซส์กิ่งจะรองลงมาแล้วอันนี้ก็คือในเรื่องของการตัดแต่งกิ่งจะประมาณนี้คือในการปลูกทุเรียนเล็กอะค่ะเราอย่าหวงกิ่งเพราะในการหวงกิ่งแล้วปุ๊บเนี่ยอย่างที่บอกคือเราจะบริหารจัดการยากสมมุติว่าออกลูกออกผลติดผลมาแล้วปุ๊บการที่จะขึ้นไปโยงเชือกเนาะมันจะค่อนข้างลำบากเพราะชั้นกิ่งมันถี่แล้วก็หนามมันมีความแหลมคมนะคะ
เจ๊แล้วบางคนเนี่ยเขาหวงเขาไม่อยากตัดแต่งกิ่งเขาเสียดายกิ่งในเชิงของนวัตกรเนี่ยเราอยากแนะนำยังไงดีเจ๊
ค่ะคนที่หวงกิ่งอะพี่ยามปีแรกที่เขาไว้ลูกนะเขาจะรู้เลย ปีแรกที่ไว้ลูกเนี่ยจะเห็นผลชัดเลยว่าในเรื่องของการไม่ตัดแต่งกิ่งเนี่ยมันส่งปัญหาอะไรกับเขาบ้างในการทำงาน
ครับ
เพราะว่าอย่างที่บอกว่าชั้นกิ่งที่มันถี่ปุ๊บเนี่ยแล้วโดยทุเรียนสาวปกติเวลาที่มันออกดอกด้วยกำลังต้นที่มันดีใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นการออกดอกมันจะเฉลี่ยได้ค่อนข้างดี ยิ่งเรามีการสะสมอาหารมาดี
ครับ
เพราะนั้นทุกกิ่งมันมีดอก ทุกกิ่งมันมีลูก แล้วเวลาการทำงานการโยงลูก การแต่งดอก การโยงลูกการตัดแต่งผลอะไรประมาณนี้เดี๋ยวมันจะเกิดปัญหา เพราะว่าชั้นกิ่งมันถี่จัดแล้วก็เดี๋ยวพอยิ่งลูกใหญ่ขึ้นในช่วงของการโยงลูก อันนั้นจะเจอปัญหาค่อนข้างหนักนิดนึงเพราะว่าขึ้นไปหนามก็เกี่ยวหนามก็แทะเนาะประมาณนี้เพราะว่าชั้นกิ่งมันถี่จัด
ครับ วันนี้ได้ข้อมูลสาระจากเจ๊นะครับในฐานะที่เป็นนวัตกร คือเราก็พยายามขับเคลื่อนให้เกิดความเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้นนะคือเราทำเนี่ยเราทำเพื่อให้ชาวสวนนำเอาหลักการที่พวกเราทำกันเนี่ยเอาไปปรับปรุงให้คุณภาพชีวิตการทำทุเรียนมันดีขึ้นเพื่อผลผลิตพรีเมียมเพราะว่า
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ตอนนี้ตลาดเขาอยากได้ของมีคุณภาพเพราะมันแข่งกันเยอะเจ๊
ถูกค่ะคือเรากำลังจะบอกว่าเราเอาประสบการณ์ที่เราผิดพลาดมาแล้ว
ครับ
มาบอกเล่าให้ฟังโดยที่ตำราที่เขียนโดยปกติทั่วไปอาจจะไม่ได้มีบอกในตำราด้วยซ้ำแต่ในโครงการของเราเนี่ยคือ เราเอาข้อผิดพลาดที่เราเจอ แล้วเรามาบอกเล่าเรื่องราวเพราะเหตุใดยังไงแล้วแก้ไขยังไงอย่างที่เรารู้ว่าคือทุเรียนเนี่ยเป็นพืชกระแสที่ค่อนข้างแรงใช่ไหมคะอย่างหนูเนี่ยจะเดินสายเรื่องของการบรรยายตลอดมันก็จะไปพบว่าในพื้นที่ที่เราไม่คิดว่ามันจะมีอ่ะมันก็มีทุเรียนนะแล้วเป็นทุเรียนเล็กที่กำลังเพิ่งปลูกซึ่งมือใหม่จะค่อนข้างเยอะใช่ไหมคะซึ่งในความเป็นมือใหม่ปุ๊บอะแล้วทุเรียนเนี่ยอย่างที่บอกคือมันเรียนไม่จบแล้วทุเรียนเนี่ยมันเป็นอะไรที่ถ้ามันพลาดแล้วเนี่ยหนูก็มองว่ามันเสียเวลาเพราะมันค่อนข้างใช้ระยะเวลาในการเจริญเติบโตนู่นนี่นั่นใช่ไหมคะ
ครับ ครับ ครับอีกเรื่องหนึ่งวันนี้เราลองยืนห่างๆกันเจ๊
ค่ะ ค่ะ
ระยะปลูกมีความสำคัญ ต่อการจัดการแบบไหน
ระยะปลูกเนี่ยถือว่ามีความสำคัญแต่ทีเนี้ยเราต้องดูด้วยว่าบริบทของแต่ละพื้นที่เนี่ยมันจะไม่เหมือนกันแต่โดยหลักการแล้วเนี่ยระยะปลูกถ้าเรายิ่งปลูกชิดการตัดแต่งควบคุมทรงพุ่มเราต้องเป๊ะเราอย่าปล่อยให้กิ่งชนจนเกิดการที่ว่ากิ่งชั้นล่างเนี่ยช่วงล่างของต้นมันไม่ได้แสงแล้วมันทิ้งกิ่งแต่ถ้าเราปลูกระยะห่างนิดนึงถามว่าจำนวนต้นต่อไร่มันก็ตามมาตรฐานใช่ไหมคะแต่ถ้าเราขยับสมมุติว่าเราขยับระยะของระหว่างต้นเนี่ยให้ชิดขึ้นมานิดนึงแล้วเรามีการตัดแต่งทรงพุ่มที่ค่อนข้างโอเค
ครับ ใช่ ครับ
ควบคุมทรงพุ่มไปตลอดปุ๊บแต่ว่าระยะระหว่างแถวเนี่ยก็คือเราเอากว้างนิดนึงเพื่อรองรับในเรื่องของแอร์บัสหรือเครื่องจักรต่างๆที่เราจะเอามาใช้บริหารจัดการนะคะ
ครับ
อันนี้ก็คือในเรื่องของการวางผังปลูกแต่ทีเนี้ย
อืม
โดยปกติเราจะไม่ fix กันเพราะว่าโดยพื้นที่ของแต่ละคนเนี่ยจะไม่เหมือนกันใช่ไหมคะบางคนเนี่ยพื้นที่น้อยแต่อยากได้จำนวนต้นเยอะก็เป็นทุเรียนในเรื่องของทุเรียนระยะชิดไป แต่ในความชิดปุ๊บทุกคนจะต้องรู้โดยหลักการว่าถ้าเป็นการปลูกชิดปุ๊บเนี่ยทุกคนจะต้องควบคุมทรงพุ่มให้อยู่เท่าไหร่รัศมี 2 เมตร ถ้าเป็นเส้นผ่าศูนย์กลางก็คือ 4 เมตร ก็คือทุกปีต้องคุมให้อยู่แบบนั้นประเด็นหลักคือเพื่อให้แสงมันส่องได้ทุกทิศทางของต้นโดยหลักการ แต่ถ้าปลูกไปแล้วมันชิดแบบกิ่งสานกันชนกันหน้าหลังซ้ายขวาเนี่ยหนูมองว่าเราบริหารจัดการพลาดมาก เพราะว่าในการที่ต้นไม่ได้รับแสงเนี่ยมันเป็นอะไรที่มันทิ้งกิ่งค่อนข้างเยอะมาก ทำไมหนูต้อง hard pruning เนี่ยคือเหตุผลที่ว่าทำไมถึงต้อง
ครับ
hard pruning เพราะปล่อยให้กิ่งชนให้พุ่มมันสานแล้วแต่ละปีเนี่ยแปลง3ต้นหนูเก็บกิ่งทิ้งเยอะมากมันทิ้งโดยปริยายเลยค่ะพี่ยามแล้วก็อย่าลืมว่าทุเรียนเนี่ยมันมีการลงทุน
ใช่ ชนกัน ครับ
แล้วมันเป็นทุนที่3ปี4ปีที่มันสะสมเนาะทีเนี้ยก็คือทุน3ปี4ปีเนี่ยคือในเรื่องของการจัดการดูแลปุ๋ยยาค่าแรงงานในการตัดแต่งกิ่งนู่นนี่นั่นใช่ไหมคะแต่อย่าลืมว่ายังมีในเรื่องของต้นทุนของต้นพันธุ์ตอนปลูกการเตรียมแปลงโดยเฉพาะแปลงที่พื้นที่มันไม่เหมาะเช่นพื้นที่ต่ำก็ต้องมีการกองดินเป็นยกโคกเป็นกระป๋อมเป็นร่องหลังเต่าเพื่อที่จะสามารถปลูกทุเรียนได้ซึ่งค่าบริหารจัดการตรงนี้หนูมองว่ามันเป็นค่าที่แบบคือมันฝังอยู่แล้วในดินเพราะนั้นคือต้นทุนมันจะค่อนข้างสูงพอสมควรเพราะฉะนั้นเนี่ยคือคล้ายกับว่าถ้ามาเรียนรู้ตรงนี้แล้วปุ๊บเนี่ยอย่างน้อยเนี่ยมันจะสามารถคำนวณต้นทุนได้แล้วทุกคนก็ต้องเอาไปปรับให้เข้ากับบริบทของพื้นที่ของตัวเองไม่จำเป็นถ้าพื้นที่ไหนพื้นที่ลาดชันพื้นที่สูงน้ำไม่ท่วมขังก็ไม่จำเป็นจะต้องไปกองโคกกองกระป๋อมหรือยกล่องเพื่อให้ต้นทุนมันเพิ่มแล้วอย่าลืมว่าทุเรียนในแต่ละปีมันมีค่าบริหารจัดการดูแลใช่ไหมคะพี่ยามซึ่งไม่น้อย3ปี4ปีที่มันบวกทบกันไปและอีกประเด็นหนึ่งคือเราต้องรู้ว่า
ครับ ครับ
เราไม่ใช่ผู้กำหนดราคาทุเรียน ใช่ไหมคะพี่ยามเราไม่ใช่ผู้กำหนดราคาทุเรียนแต่เราสามารถกำหนดต้นทุนของเราเองได้เพราะฉะนั้นเพื่อไม่ให้เป็นการหลงทางเราจะบอกว่าในส่วนของหน้าเพจ
ใช่
Facebook เนี่ย ตำราหรืออาจารย์เนี่ยมีเยอะมากมีเยอะมากนะคะแต่ของเราเนี่ยคือหนูมองว่ามันเป็นพื้น basic ที่ถ้าสมมุติว่าเรารู้พื้น basic ตรงนี้แล้วปุ๊บเนี่ยความเป็นพื้นฐานเนี่ยถ้าเรารู้แล้วปุ๊บเนี่ยหนูมองว่าในการต่อยอดเนี่ยมันจะค่อนข้างง่ายเหมือนถ้าเราจะสร้างตึกพี่ยามเราก็ต้องเทคอนกรีตเพื่อปูพื้นฐานให้โครงสร้างตึกมันได้ตามสเปคที่เราที่วาดไว้ใช่ไหมคะอันนี้คือจะเป็น แนวเดียวกันเลยคือเราจะพยายามปูพื้นให้เขาแข็งก่อนพื้นฐานเนี่ยถ้าสมมติว่าเราไม่รู้ปุ๊บพี่ยามมันต่อยอดลำบากมันต่อยอดลำบากเพราะนั้นคือเราจะเน้นพื้นก่อนซึ่งโดยความเป็นพื้นเนี่ย
ครับ ครับ
หนูมองว่าส่วนใหญ่มือใหม่จะไม่ค่อยมองด้วยซ้ำ
ครับ
ไม่ค่อยให้ความสำคัญเรื่องพื้นฐานในการปลูกด้วยซ้ำอยู่ดีก็คือขุดขุดเลยปลูกตึ้งถึงเวลาปุ๊บน้ำท่วมรากแช่ต้นไม่โตต้นตายต้นเน่าปลูกโดยที่ไม่รู้พื้นว่านิสัยของทุเรียนคืออะไร
คราวนี้จากการที่เจ๊จุ๋มเข้ามาร่วมในโครงการนวัตกรรมการบริหารจัดการข้อมูลเพื่อการผลิตการตลาดการทำทุเรียนพรีเมียมเนี่ย ประโยชน์ที่ได้รับ
มองว่ามันเป็นการเรียนรู้ที่คล้ายกับว่าต่อยอดตั้งแต่กระดุมเม็ดแรกจะมีกี่กระดุมไม่รู้อะเพื่อติดแล้วให้มันเป็นเสื้อที่สวยงาม ที่ใครเห็นพี่ยามเห็นพี่ยามก็อยากซื้อ
ครับ
หนูเห็นหนูก็อยากซื้อ คือมาช่วยกันกัดกระดุมอันเนี้ยให้ถูกต้อง
ครับ
ในเม็ดแรก ถ้ากระดุมเม็ดแรกเรากัดผิดปุ๊บเนี่ย แล้วด้วยความที่ว่าทุเรียนเนี่ยคือมันเป็นพืชยืนต้นเนาะ
ครับ
ถ้าสมมติว่าไม่ป่วยด้วยโรคซะก่อนเนาะ ถ้าเราวางแผนบริหารจัดการดีๆปุ๊บกระดุมเม็ดแรกเรากัดถูกเม็ด2สวยงามปุ๊บเนี่ยเป็นเสื้อที่สวยงามแล้วปุ๊บเนี่ยหนูมองว่ามันสามารถอยู่กับเราได้ระยะยาว ระยะยาวโดยที่ไม่ต้องมานั่งรื้อไม่ต้องมานั่งถอนปลูกใหม่นู่นนี่นั่น ซึ่งมันทำให้เกิดเสียเวลา เพราะว่าในความเสียเวลาปุ๊บอย่าลืมว่า1ปี <laughs> ที่มันเสียเวลาหรือว่าต้น2ปีไปแล้วปุ๊บเนี่ยตึ้งอ้าวต้องรื้อแปลงใหม่นู่นนี่นั่นพุ่มชนนู่นนี่นั่นอะไรประมาณนี้ค่ะ
ครับ
ปัญหาพวกนั้นเนี่ยหนูมองว่าถ้าเรามาเรียนรู้ตรงนี้แล้วปุ๊บอะหนูมองว่าความผิดพลาดมันจะเกิดน้อย แล้วก็อย่าลืมว่าทุเรียนเนี่ยคือมันมีการลงทุน
ครับวันนี้ขอบคุณเจ๊จุ๋มมากเลยครับ
ค่ะ ค่ะค่ะ
นวัตกรของโครงการครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ